จเจริญพรอ,ออกตอนญาติโยมทานผู้สมทั้งหลายเมื่อนี้ท่งนกูบายเองจะได้นํำอาวุนมาฝากมาต่อในแก่พอออกไม่ออกของเฮาทีกําลังหับสมในตอนนี้ในสองอนุรักษ์เสียงเทศภาพวิดีโอนี้ซึ่งกูบายเองในถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่สาวสองพันเจ้าสี่หากะไรพวดลง พ่อออแม่อออของเฮาที่กำลังหับส้มในตอนนี้เคยไปกับสักกาะบูซาขอพรขอสูขอลาบกันเดหรือบบนนอถ้าว่ายังบ่ท่านเคยไปกัจะเดินพอไปไห้เล้อสถานที่มันอยุ่ทีบ้านพ่นเงินเมืองพลนหงแข้งเมียงจันนั่นเองอ่าซึ่งเพิ่นจัดเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเพื่นเอ้นว่าดินแดนศักซีดนินเม็ดวังสะซึ่งสถานที่นี้ก็สิมีพระพุทธรูปองค์หน่อยองค์ใหญ่ที่แกสลัก ดอหยหี้นแบบธรรมศาสตร์ดอยสีไมลายมือคลอ,องนายสรางในขางกรลายพันปีอิ่งใส้พระพุทธร,รูปขาดว่าสรางเกนในสมัยสีขวดตะบองจากแผนศิลาจ,จะดึกปบนจะดึกไว้ว่าศตวรรษที่1 1ปีข้อสอเก่าสองแ จากการบอกเร่าของพอออมไมออกในเขียนนันพันว่าเกินมาแต่พอแต่แม่ก็เห็นโหลดว่าจังสันเดอัหรือว่าหลายพันปีเป็นการค้นพบ้องหอยพระพุทธศาสนาอันเก่าแก่การขวัดกันแก้สลักของนายสางในสมัยนั้นบบเน่ใจว่าเป็นศิลปะแบบใด จากความคิดส่วนตัวของอาตมาคิดว่าเป็นศิลปะแบบขอมหลายกว่าทวาผิดผาดประการใดก็ขออภัยนำปูหูทั้งหลายเป็นการศึกษานำกันแลกเปลี่ยนในส่วนที่รูวาไปเป็นปฏิกานงานปฏิบัติธรรมหนึ่งมือนํำหนาพ้าทางโดยพระอาจารย์ใหญ่ชี้ตนเสญยวงสอนหัวหน้ากรรมติการเผยเพจศิลธรรมและปฏิบัติกรรมฐานและพ่อแม่กูบาอาจารย์มาเป็นเหนื่อเป็นหน้าบุญให้แก่ตุลยนญาติโยมชาวผู้ทัดสนิกรสทั้งหลาย ทางไฟในแต่างประเทศในเขตเมืองพุนหงเนนครหลวงเวยียงจันที่ว่ามาก มากนาหลายตาพอสมควรคนไดนำผ้าออตุ้งยานย่อมไดเหตุกิจกรรมไตเทียนบูซาปรตนาไตาที่ว่าหุงเรื่องยีดีรองหุงเรื่องเหลือง,อหงเหลือมเ,เ,เพราะอา๋อไม่ออกทานได้แน่นอนเลยไปในงานปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ถ้าว่าผู้ใดไปรือว่าบริไปกับพิมสาถูอนุโมทานาบุญน,นากันเดินนึกถึงคุณงามความดีคุณพระพุทธทเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆกเจ้ามกปุกป,ปังหักษาาว่าผู้ใดยังมุตันไหไปกะ อยาิโอกาสเวลาไปกาบไหวศักกะบูซานไนเดอร์สถานเทียนซักซิิที่วางสร้างพอออมไม่ออกท่านไหนที่สนใจประวัติก็เป็นมาหรือว่าความสำคัญกะสามารถญยาิโอกาสเวลาไปกาบไหวซักกะบูซสาและสอบถามพอเม่คุมาอาจารย์เพิ่นหรือจะไปสอบถามผุ้เพนผุ้เพ่นยู่เขตหวานพ่นเงินเมืองพน,งงงงนุ่งแคงเวียงแันดี้ ขอมูลเพิ่มเติมเข้าใจสุดท้ายนี้ทั้งครูบาขอไว้พื่ในแก่ออาตญายิโยมทานผู้สมทั้งหลายปีใหม่สองพัชหานี้ให้มีแต่ความสู้ความเจริญปัถนาสิ่งประกันใดขอให้สมดังความมุ่งหมายปัถนาคิดในใดเงินคิดทองให้ได้ไทอง พูดทั้งเป็นคำทำมัง่งเป็นเงินทองสร้างข้างเป็นเก่าของความสุขที่ไม้ปองจงแังไรเทมาอ,อ,า,นนา,อ,อ,า,อายุคอยเยื่นยาววันละขอให้ปองใสสุข้าคอยสุขกายสุขใจปลาคอยแข็งแห้งเงืนคำไรมาเทมาจะเหตุกิจการงานแนวไรขาค้ายแนวไรขอให้เฮงเฮงฟังปังเมื่อตุกุตุกคนในปีสองพัสนาหนี ให้ผลจากเก็บผลจนผลพ und, ina, ane, ้นเน้นท oh ่ามดขอมดเข็ยนมดเวียนมดกรรมนอนรับให้ได oh ้เงินเมื่อน้อนตื่นให้ได้เงินแสนแมนมือไม้ให้ได้แกะมณีสุกตรวจหายยมมาผ่านโมมันยมมาไก่อันวาโรค่าไข่ายนี้เฮือนทางมิตรสุกสุกสุกอยู่สางสบายเนื้อสมใจมิตรสุกอยู่สางสบายเนื้อสมเย็นมือทุกข์ทุกคนไว้เติอนสาธุขัดเก่าิดใจให้ได้ความร่วความสูความลบุญจนะอยู่นานตล อาจจริงม mm ีป hmm. ัญญาบูสาอย่างเต็มต้นปฏิบัติคุณสมกรรคําภีรามารมในบุคตนบูชาจักปูชาดียันนันเอิจฉามัุตลอดมการบูชาสิ่งที่คนรบูชาเป็นบุณสุเป็นสิ่งที่คนใส่สุดแต่ในบีญนั้กธรรมในนามต่างหากันทสงกินพออานมณทนาบุญนำศรัทธาตั้งหลายอี่ That's the last day I look back and